สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกล่อง S3 นะครับ ให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi เพื่อรับชมช่อง YouTube นะครับ Wi-Fi สำหรับกล่อง S3 Hybrid นะครับ กล่อง S3 รุ่นนี้นะครับ กล่องเล็กเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับจานดาวเทียมได้ทั้งระบบ C band และ Ku band ให้ภาพคมชัดนะครับ เป็น HD พร้อมช่อง HDMI นะครับสำหรับทีวีจอแบนรุ่นใหม่ เดี๋ยวไปติดตามรับชมวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi และก็วิธีการโหลดแอปของ S3 Hybrid นะครับ หลังจากซื้อกล่องดาวเทียม PSI รุ่น S3 Hybrid ไปแล้วนะครับ ต่อสายสัญญาณสายอากาศให้เรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องรับกล่อง S3 Hybrid ขึ้นมานะครับ จากนั้น ให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โดยการกดปุ่มเมนู กดปุ่มเมนูเสร็จแล้วก็มาที่ตั้งค่า network เราก็กดโอเคหนึ่งครั้งเลือก Wi-Fi ที่เราใช้อยู่กดโอเคหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่รหัสผ่าน โดยใช้รีโมทดาวเทียมนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มสีเหลืองที่รีโมทดาวเทียมนะครับ เพื่อทำการบันทึกนะครับ กดปุ่มสีเหลืองหนึ่งครั้ง จากนั้นให้กดเชื่อมต่อนะครับ เป็นปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่มสีแดงบนรีโมทดาวเทียม สถานะการเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นให้เราทำการโหลดแอปนะครับ กดติดตั้ง รอสักครู่ เครื่องกำลังติดตั้งแอป S3 Hybrid ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดนะครับ S3 เราจะเข้าระบบ Facebook ก็ได้นะครับ Line ก็ได้หรือว่าไม่แสดงตัวตนนะครับ อันนี้เราจะเข้าแบบไม่แสดงตัวตน ครับ ขั้นตอนต่อไป ให้เรากดยอมรับนะครับ ยอมรับ อนุญาตนะครับ กำลังค้นหาอุปกรณ์นะครับ ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ กำลัง อุปกรณ์ที่ค้นหาเจอนะครับ แล้วก็กดที่ทำการเชื่อมต่อ กด YouTube ได้เลยครับ สามารถกดที่ช่อง YouTube ในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ จากนั้นภาพก็จะลิงก์ไปที่ทีวีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ ทำให้รับชมสำหรับวิธีการเชื่อมต่อ YouTube จากรายการทีวีเราต้องการดู YouTube นะครับ เราก็กดที่ YouTube นะครับ กดที่ตัวนี้ เป็นช่อง YouTube นะครับ เราก็เลือก ดูนะครับว่าจะดูช่องไหนนะครับ อันนี้ด้านล่างก็เป็นรีโมทนะครับ ตัวนี้เพิ่มเสียงนะครับ ตัวนี้ลดเสียง ครับเพิ่มเสียงนะครับ ตัวนี้ปิดเสียงชั่วคราว กดถอยหลังนะครับ ดูช่องรายการทีวีดาวเทียมก็กดที่ช่องดาวเทียมนะครับ รูปดาวเทียม อยากดูช่องไหนนะครับช่อง 5 กดเลข 5อยากดูช่อง 8 กดเลข 8 ช่องโมโน 29 โมโน 29 GMM 25 GMM 25อยากดูช่องอมรินทร์กดอมรินทร์ อยากดูช่อง PPTV กด PPTV อยากดูช่อง 7 กดเลข 7อยากดูช่องไทยรัฐทีวีกดไทยรัฐทีวี นะครับ มีหลายช่องให้รับชมนะครับ กดย้อนหลังตัวนี้นะครับ ทีนี้กดเช็คสัญญาณ กดตัวนี้นะครับกด info ตัวนี้ เช็คสัญญาณ กด info เช็คสัญญาณ ความแรงสัญญาณ กดย้อนหลังนะครับ การเข้าไปที่ YouTube ก็กด YouTube นะครับ กด YouTube ตัวนี้ จะเข้ามาหน้า YouTube ก็กดเข้าไปเล่นได้เลยครับ อยากดูช่องไหนกดได้เลย ครับ กดเข้าไปก็จะเชื่อมต่อเข้าไปที่จอทีวีให้นะครับ อันนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าลึกรายละเอียดได้นะครับ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็อธิบายการใช้งาน เท่านั้นเองนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ